โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 15 ใช่ไหมครับ อาทิตย์ที่ 15 แป๊บๆเนึงครึ่งเดือนเข้าไปแล้วนะครับแป๊บเดียวครึ่งเดือนสิงหาไปแล้ว เร็วมากเนาะเวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กักตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าออกไปไหน อันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ คืออยู่ที่โคราชเนี่ย ผมก็ แทบจะไม่ออกไปไหนเลยนะครับ work from home อยู่บ้านนี่แหละนะครับ พอถึงเวลา3 ทุ่มก็ เขา เรียกอะไรล่ะประกาศเคอร์ฟิวนะครับ ล็อกดาวน์แล้วกันใช้คำว่าล็อกดาวน์แล้วกันไม่มีใครออกไปไหนเลย เดินออกไปหน้าบ้านเนี่ยครับไม่มีรถวิ่งเลย <laughs> มันก็เป็นบรรยากาศที่เนาะเราต้องปรับตัวเนาะวันนี้ครับจะมาคุยอะไรกับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผม มีเรื่องที่บริษัท Unilever เขาทำเขาเรียกอะไรล่ะทำใบโปรโมทออกมานะครับทำใบโปรโมทออกมาผมก็เลยวันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟังดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้นะครับ แต่ว่าก็ ยังถ้าพูดถึงธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังมองไกลเกินไปนะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับถ้าใครมีโอกาสที่จะได้ฟังเรื่องนี้นะครับก็คือ การที่เพื่อนๆนะครับสามารถ ซื้อสินค้ากับ Unilever Life นะครับก็คือสินค้าในกลุ่มพรีเมียมของ Unilever เนี่ยนะครับในแบรนด์ Unilever Life เนี่ยก็สามารถได้เงินคืน 5% แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากตรงนี้ครับง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับไม่ต้อง ลงทุนนะครับง่ายมากๆแล้วก็มีแพลตฟอร์มให้ใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คำว่าแพลตฟอร์มนี้ผมว่าได้หลายคนพูดถึงกันเยอะนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มที่ไหนล่ะจะตอบโจทย์ให้เราง่ายที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากตอบโจทย์ง่ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ รายได้ของเรายั่งยืนได้แค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องลองมาศึกษาดูนะครับแต่ว่า แพลตฟอร์มตรงนี้ที่ผมจะเล่าวันนี้ มันเป็นแพลตฟอร์มง่ายๆเลยครับเป็นแพลตฟอร์มง่ายๆเลยนะครับแพลตฟอร์มนี้เป็นยังไงนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะแพลตฟอร์มนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เราอะครับสามารถข้อหนึ่งเลยนะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ก็คืออะไรปกติที่เราเคยซื้อสินค้าทั่วไปใช้นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับมาเป็นซื้อสินค้าของ Unilever Life นะครับสินค้าแบรนด์คุณภาพของ Unilever นะครับในแบรนด์ Unilever Life ก็จะมีแบรนด์ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์นะครับก็จะเป็นแบรนด์ Aviance นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเสริมอาหารนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Beyond นะครับเสริมอาหารตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเสริมอาหารที่ตอบโจทย์ให้กับทุกๆคนที่กำลังอยากจะสุขภาพดีนะครับโดยเฉพาะสุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นป้องกัน การติดเชื้อโควิดนะครับหรือป้องกันการที่ติดเชื้อแล้วแล้วเราจะแข็งแรงต่อเนี่ยมีชีวิตต่อได้เนี่ย เสริมอาหารของ Unilever ครับตอบโจทย์ตรงนี้นะครับแล้วยังไงครับก็คือ เราอะอย่างอันที่หนึ่งเนี่ยผมบอกเนาะก็คือว่าซื้อได้ถูกลงนะครับซื้อได้ถูกลงก็คือ ซื้อในราคา ที่เป็นสมาชิกนะ พอฟังคำว่าสมาชิกอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะอะไรทำไมผมบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจก็เพราะว่าปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ย เวลาเราไปซื้อของที่ไหนอ่ะเราก็เป็นสมาชิกเขาอยู่แล้วจริงไหมครับเราไปเข้า ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็เป็น สมาชิกทำบัตรกับเขาเนาะขออนุญาตพูดชื่อห้างสรรพสินค้าแล้วกันนะครับอย่างไป เดอะมอลล์อย่างเงี้ยเขาก็ถามว่ามีบัตรสมาชิกไหมใช่ไหมครับเราก็บอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ไป ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลเขาก็ถามว่ามี The One Card ไหมใช่ไหมครับไป 7-Eleven เขาก็ถามว่ามี All Member ไหมใช่ไหมครับเหมือนกันครับวันนี้ Unilever เหมือนกัน ถ้าเราจะซื้อสินค้าของ Unilever Life แล้ว ให้ได้เงินคืนนะครับให้ได้เงินคืนเนี่ย ก็คือเราก็ต้องลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับ Unilever Life แค่นั้นนะครับ เนาะแต่ข้อดีก็คือ เพื่อนซื้อสินค้าไม่มีขั้นต่ำซื้อสินค้าชิ้นแรกราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับจะได้เงินคืน 5% เข้าบัญชีในเดือนถัดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อข้างนอกทั่วไปเนาะซื้อสินค้าข้างนอกทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามมินิมาร์ทเนี่ยเขาจะสะสมยอดใช่ไหมครับ อย่างเข้ามินิมาร์ทเนี่ยเขาถามว่าเรามี เป็นสมาชิกไหมเป็นสมาชิกไหมเราก็บอกเป็นเราก็กดหมายเลขหมายเลขหมายเลขเบอร์โทรเราเนี่ยถามว่าเราแลกอะไรคืนบ้างหรือยังอย่างผมซื้อมาเป็นปีผมยังไม่เคยได้แลกอะไรคืนเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่า โอกาสในการที่ได้รับคืนนะครับช่วงระยะเวลามันนานเกินไปแต่ว่าสมาชิกของ Unilever Life เนี่ยครับในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในแบรนด์ภายใต้แบรนด์ Unilever Life ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Avion หรือแบรนด์ Beyond เนี่ยครับ เราได้เงินคืนในเดือนถัดไปเลยนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ทุกๆคนสามารถใช้ในบ้านได้นะครับ ข้อแรกนะรายอันที่1เลยก็คือเพื่อนๆจะได้รับเงินคืน 5% จากยอดซื้อไม่มีขั้นต่ำใดๆทั้งสิ้นซื้อโรลออนชิ้นเดียว นะครับก็ได้คืน 5% ครับได้คืน 5% สมมติเพื่อนซื้อ195 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้คืนประมาณ 7-8 บาท 5% เนาะ 5% ประมาณ 7-8 บาทนะครับหลังจากหักแวตไปแล้วนะครับก็จะ รวบรวมเข้าบัญชีในเดือนถัดไปเลยเพียงแต่ว่ายอดเงินคืนนะครับต้องสะสมให้เกิน100 บาทนะครับ Unilever จะโอนเข้าให้เนาะเพราะว่าเป็นเงื่อนไขในการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับต้องเกิน100 บาทอ้าวแล้วถ้าเดือนนี้ไม่เกิน100 บาทล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับเขาจะสะสมไปในเดือนหน้าให้ครับแต่ถ้าเกิน100 บาทเมื่อไหร่เดือนถัดไปเงินเข้าบัญชีเลยครับก็คือ 5% 5% คือเพื่อนจะประหยัดลงไปอีกนะครับลงไปอีกอยากทานเสริมอาหาร ตัวที่ไปดูแลภูมิร่างกายมากี่พลัสนะครับก็ซื้อราคาสมาชิกครับมีโปรโมชั่นอะไรมาเราก็ซื้อในราคาโปรโมชั่นครับแล้วก็ได้เงินคืน 5% ในเดือนถัดไป อยากทานน้ำมันปลา เพื่อไปช่วยร่างกายนะครับลดอาการอักเสบในร่างกายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เขารณรงค์ให้เราทานน้ำมันปลากันเนาะ ก็ซื้อน้ำมันปลาครับก็ได้คืน 5% ในเดือนถัดไปเลยนะครับอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้แล้วไงอีกนอกจากการได้เงินคืน 5% นะครับ พอเรา ใช้สินค้าได้ดีแล้วเนี่ยใช้สินค้าดีแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนแหละถ้าเราใช้อะไรดีๆเราก็อยากจะไปบอกต่อคนอื่นใช่ไหมครับเราใช้แล้วเราได้เงินปันผลมาคืนเราก็อยากบอกต่อคนอื่นใช่ไหมครับ เพื่อนๆแค่ไปบอกต่อคนอื่นครับบอกต่อให้เขา ไปลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับ Unilever Life เหมือนที่เราเป็นเนี่ยครับ โดยที่ตอนที่ลงทะเบียนนะครับให้เขาบอกว่าผู้แนะนำของเขาคือเรา คือตัวเรานะครับทุกๆครั้งที่เขาซื้อเราจะได้ 5% จากยอดที่เขาซื้อด้วย นะเป็นยังไงครับดีไหมดีไหม ถ้ายกตัวอย่างนะครับถ้าเขาซื้อมากี่พลัส1ลังไปทานทั้งครอบครัวเลยเดือนนั้นทานทั้งครอบครัวมากี่พลัส1ลังประมาณ 9,600 บาทเนาะถึง 9,900 บาท เราจะได้เงินจากยอดซื้อของเขาตรงนั้นนะครับประมาณ448 บาทถึง450 บาท นะแล้วแต่ราคานะครับแล้วแต่ราคานะครับประมาณนี้ก็คือ 5% นะครับ นี่นะครับเราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองง่ายๆนะครับและทีนี้ สมัครยังไง มีเงื่อนไขการสมัครแบบไหนนะครับการสมัครแบบเป็น สมาชิกอย่างเงี้ยครับและแบบได้เงินคืนแบบนี้ครับก็คือ เราสมัครขออนุญาตหน่อยผมลืมแชร์รูปเลยนะครับนี่ช็อปแล้วได้เงินคืนนะ cashback 5% เราก็ลงทะเบียนกับ Unilever ครับลงทะเบียนกับ Unilever ในส่วนธุรกิจ Unilever Life โดยที่มีผู้แนะนำเนาะ อย่างตัวผมเนี่ยผมก็เป็นผู้แนะนำได้นะครับผมทำธุรกิจผมเป็นผู้แนะนำได้ใครที่สนใจอยากจะ ลงทะเบียนนะครับก็คือ ติดต่อมาหาผมได้เนาะแล้วก็ลงทะเบียน600บาทนะครับเราก็สามารถได้สิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับเสร็จแล้วก็ได้เงินคืน 5% แต่ว่าถ้าไม่อยากเสีย600ล่ะได้ไหมได้ครับตอนนี้เรามีอยู่13เซตสินค้าที่ Unilever เนี่ยจัดเอาไว้ให้นะครับเป็นเซตสินค้าที่ทุกคนเนี่ย ต้องใช้จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ณปัจจุบันนี้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสริมอาหารหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่เราใช้กับตัวเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับมีให้เลือกใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้เนาะก็จะได้เงินคืน 5% ตั้งแต่ยอดแรกที่เราซื้อเลยนะครับอันนี้ก็คือการสมัครสมาชิกนะครับและช่องทางการซื้อล่ะจะไปไหนได้ล่ะ work from home อยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เอาง่ายๆตอนนี้ก่อนถ้าใครที่ ออกไปไหนไม่ได้นะครับเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ครับ เนาะและสินค้าจะมาส่งถึงบ้านท่านเลยนะครับส่งถึงบ้านท่านเลยและการจ่ายเงินนะครับก็มีหลายรูปแบบมากครับไม่ว่าจะเป็นการตัดบัตรเครดิต ส่งลิงก์มาให้เราตัดบัตรเครดิตได้นะเก็บเงินปลายทางก็ได้โอนเงินก็ได้นะครับได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับสามารถทำได้เราแค่ไปสั่งสินค้าบนออนไลน์ออนไลน์มีช่องทางไหนบ้าง เว็บไซต์ได้นะครับ Line Official ของ Unilever ก็ได้นะครับหรือคุยกับนักธุรกิจให้นักธุรกิจเนี่ยเขาพาเราสั่งซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้เราคุยกันเนี่ยเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยโปรแกรมที่เราคุยเห็นหน้าเห็นตากันมีหลายโปรแกรมมากใช่ไหมครับเราสามารถ ทำให้เห็นหน้าจอและไปพร้อมๆกันได้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากมีรายได้จากช่องทางนี้นะครับก็ลองศึกษาดูนะอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักผมมานะครับหรือว่าทักคนที่แชร์ไลฟ์นี้หรือแชร์คลิปนี้ของผมออกไปนะครับสามารถทักไปได้เลยนะครับเราก็จะได้รายได้ 5% จากยอดที่มีการซื้อสินค้าจาก Unilever ออกไปง่ายๆโดยที่เราไม่ต้อง1ไม่ต้องลงทุน 2 ไม่ต้องสต็อกสินค้าและ 3 มีแพลตฟอร์มมีแอปพลิเคชันไว้ให้เราใช้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเควันนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะที่ว่าใครยังไม่รู้จัก Unilever Life นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสามารถทำรายได้สร้างรายได้ได้ง่ายๆแบบนี้เองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยนะครับไม่ต้องไปเขาเรียกว่า โอ้โหไม่ต้องไปทำยิง ad อะไรให้มันยากนะครับทำง่ายๆแบบนี้แหละครับนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับเรามีคลิปในการสอนเรามี Academy ในการสอนมีห้องซูมในการสอนนะครับห้องเรียนรู้รวมในการสอนนะครับอยากเรียนรู้อะไรเราก็มาพัฒนาเรื่องนั้นๆเพิ่มนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาทักทายนะครับหรือใครจะเข้ามาดูย้อนหลังหรือใครที่จะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับก็ขอขอบคุณมากนะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับตอนนี้บอกเลยว่าแหมเชื้อโควิดนี้มันกระจายเร็วจริงๆนะครับรักษาสุขภาพให้ภูมิร่างกายของเราแข็งแรงนะครับแล้วเราจะต่อสู้กับเชื้อโควิดได้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย